ดีค่ะพบกับปานวาด กวงคำ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นหมากฝรั่งนะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอามาผสมกัน โอ้ยทำสลามกันเจาะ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  มันไม่เห็นหน้าเรา นี่เห็นไหม ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำของให้พ่อหรือแม่ก็ได้นะคะ เป็นของเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ มันหนืดมาก เห็นไหม โอเค เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลย อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ก็จะเป็นมัชเมลโล่ สองเป็นถ้วยชาม เราจะใช้อันเดิมนะ แล้วก็เป็นไมโครเวฟนะคะ ขั้นแรกใส่มัชเมลโล่ลงไปค่ะ ใส่ไปประมาณที่เราต้องการนะ 20 บาทได้โคตรเยอะเลย โอเคค่ะ เข้าไมโครเวฟสัก 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ใช้ไฟปานกลางหรือว่า โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ดูจากที่ว่ามันจะฟูเห็นไหม มัชเมลโล่มันจะฟู ก็คนนะคะ หอมอะหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ เราใช้เป็นมัชเมลโล่ยังไงก็ได้นะคะ แต่เราไม่รู้นะว่าไมดี้มันทำได้หรืออ้าว ไมดี้มันทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ที่จริงอะเราทำไปแล้วแต่คลิปมันอัดไม่ได้ ก็พักให้มันเย็นๆเลยนะคะ ที่จริงตอนเนี้ยจะโรยอะไรก็ได้แล้วแต่เราต้องคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหนียว ดมสิดมดมดมด้วยกันเนื้อมันเหมือนเนื้อสลามที่จิ้มฟินแบบโอ้โหอุ๊ยอุ่นสวนนะคะ เหลือนิดเดียว สวรรค์เนื้อมันออกสีมุกๆนะคะ โอ้ยพี่บีมไม่ยอมบอกค่ะว่าแบบโอ้ว่าอยู่ห้องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่ในโรงเรียนก็ได้ ชื่อพี่เฟสนะคะ เขาเป็นเพื่อนกับพี่ที่ตอนที่แฮปปี้ไทม์อะค่ะ ที่สอบถามเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนกับพี่คนนั้น ตอนนี้หนืดมากแล้ว พิมพ์กันเลย เหมือนชีสเลยค่ะ หอมแบบฝรั่งด้วย สลามตอนนี้นะคะก็ยังไม่เข้าตัวเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ก็ถ้าเกิดเสียงมันดัง ก็มีอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คืออธิบายไม่ถูก ไว้คลิปหน้าจะมารีวิวตามคำขอของเพื่อนๆนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะล้างออกหรือเปล่า <laughs> เพราะเมื่อกี้ทำแล้ว แต่ใช้ถ้วยเดิมอะ เราก็ยังไม่ได้ล้างเนาะ เราเริ่มแข็งตัวนะคะ เขาจะแบบเหมือนสไลม์กินได้เลย มันจะออกอุ่นๆนะคะ
ถ้วยก่อน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสไลม์กันนะคะ สไลม์สีชมพูแบ๊วๆเลย สไลม์กินได้ค่ะ
ถ้วยเลย ถ้าแม่ได้ผมป้าแรมเสร็จแล้วมาได้
โอเคนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างถ้วยก่อนนะ ถ้าอย่างคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย